แกหนาวมัน เป็นอย่างแล้วนี่รถนั่น
เป็นหานี่
โอ้ ก็คือจะไปซ่อมแล้วมือว่านนี่นั่น
แกความ
น้ำมันเบิดดอกกูเบิงนี่
บอกข้ามเกต
คุณนะคุณนะเป้าน้ำมันบ่เหมือนตาเบิงบ่ มาไปยู ยู ออกแห้งแน่
ออกอยู่
โอ๊ย โอ๊ย ฮอนจะฮอนน้ำมันจะเบิด ไม่หยังกับบ่ฮู้
ไปเหนื่อยหันแหละ
อีฟ้าวเปิดในแห่งฮอนอยู่ดิ ไปเติมจักบาทเติม2 บาทมาตาย เสียเวลามาหลาย ฉันได้ยินข่าวว่าผู้ชายสิมาดำหน้าอยู่นี่
ก็ได้ยินข่าวกันเขาต้องไปจบ
ผู้ชายบ่มีจะทน แน่ แน่
เอาเป็นยังหามึง
ตกเลย ซอยแน่
บ่แม่นควายเด้อแต่ลงไปเล่นขี้ต้มน่ะ
หามึง
ตะเพียงบ่
เฮ้ยเท่า ตอนเที่ยงนี่นั่นเขาเจะจะมาขายประกันเด้ส่วนหนูสู้ต่อไปฟังเนาะ
อืม
อีฟ้าวดำ
เอาตายแล้วมันหลุดแหละ ไปเมื่อยกับเมื่อยเข่ากับถ้าได้กินก็ติดตามไม่นานมีสามดอก โอ๊ย
บ่เฮ็ดเดี๋ยวนั้นหน้าให้หน้าให้นั่นไปนั่นแหละเด้อ
จมสังดอก
ปืนฮอดกับฮอด
เมื่อยกระดอก
เอาอีแม่น้ำนะอีแม่
เอามา
เอามา
มากินก่อน
กลมกล่อมมากเลยค่ะ
เล่นที่สร้างกันเดี๋ยวนี้
แม่
เอาอย่างนี้แม่อ่ะ
แม่ก็ให้หุ่นหลายก็เฮา
เอากินแม่
กินไหมพ่อ
กินแม่ เอื่อยเศร้ากับอยู่ติเฮือนบ่เทิงดำไห้หำหน้าซอยหมู่งามตายแท้
มันก็น่ามากเลยนะแม่
บ่แม่ลงขาข้างตายบอก
พ่อฮะ
มาแล้วมาแล้ว
ป่วยมากแม่
สวัสดีครับคุณพ่อคุณแม่น้องทุกคนเด้อมีผู้อ้ายผู้เอื้อยก็ สิมาแนะแนวเรื่องเฮ็ดประกันชีวิตประกันรถ
ค่ะก็ขอสวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะคะ ดิฉันชื่อนางสาวขวัญดาวพิกุลศรีนะคะ เป็นตัวแทนจากทางบริษัทมาขายประกันภัยรถยนต์ให้พ่อแม่พี่น้องค่ะ ค่ะก่อนอื่นก็อยากจะให้รู้จักกับความหมายของประกันภัยรถยนต์ก่อนนะคะ ประกันภัยรถยนต์ก็หมายถึงการประกันเพื่อความคุ้มครองความเสียหาย ที่เกิดแก่รถยนต์ที่เอาประกันภัยและความสูญเสียหรือเสียหายที่เกิดจากความรับผิดชอบตามกฎหมายของผู้เอาประกันภัย และของผู้ที่ขับรถยนต์ในขณะเกิดอุบัติเหตุค่ะ
เสริมดังนี่
ไม่ว่าจะเป็นความรับผิดชอบต่อชีวิตร่างกายและทรัพย์สินของบุคคลภายนอกนะคะ ประกันภัยแบ่งออกเป็น 2 ประเภทก็คือ 1. ประกันตามค่าความสมัครใจ แล้วก็ประกันภัยรถพรบค่ะ ทำประกันกับเรานะคะ ให้ความคุ้มครองสูงสุดถึง 7 ประเภทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประกันพรบประกันความสูญเสียหรือเสียหายที่เกิดแก่รถนะคะ แล้วก็ คุ้มครองรวม คุ้มครองค่ารักษาพยาบาล คุ้มครองส่วนบุคคลในกรณีบาดเจ็บ แล้วก็คุ้มครองอื่น ๆ ในกรณีต่างๆ สุดท้ายก็คือคุ้มครองผู้ต้องหานะคะ ค่ะก็อยากให้ทุกๆคนได้ทำไว้นะคะ เพราะว่าเราจะได้อุ่นใจทั้งชีวิตและก็ทรัพย์สินของเราค่ะ
เฒ่าเช็ดให้ลูกเฮาอยู่บ่เฒ่า
บ่ต้องเฮ็ดดอกเฒ่าเปลืองเงิน แม่นบ่ลูก
แม่ค่ะ
แม่มันตัวเฮ็ดไปดอกให้เสริมนมให้อยากได้นมแม่
แล้วลูกเข้าลูกเข้าแล้วลูกสิเฮ็ดลูกบ่เฮ็ดลูก
เอาแม่บ่ต้องเฮ็ดดอก ดังหนูกับบ่มีอีจูเบเบ้หนูก็จะได้ตัดออก เก็บเงินไปเฮ็ดให้พวกหนูสามคนดีกว่าแม่อย่าไปเฮ็ดมันประกัน
ก็ได้ ก็ได้ก็ได้บ่เฮ็ดบ่เฮ็ด
เขาขี่มอเตอร์ไซค์เขาก็ขี่ออกทงหน้าเขาสามรอบกันจักชีวิตอยู่บ่ บ่ต้องไปเฮ็ดดอกมันบ่ล่มดอกแม่ เออแม่
ว่าจังไดล่ะเฒ่าเฮ็ดอยู่บ่เฒ่า
เฮ็ดเลยเฒ่า ลูกเข้ากับแข่งรถแข่งเรือแต่งรถแต่งลาเฮ็ดให้มันหล่นเนาะเฒ่าเนาะ
เฮ็ดก็เฮ็ดซะ
ค่ะงั้นถ้าสมัครใจก็ขอให้กรอกใบสมัครให้ด้วยนะคะ
ครับประกันภัยรถยนต์ก็ผ่านไปเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นประกัน ชีวิตนะครับ ผมก็เป็นตัวแทนจากบริษัทประกันชีวิตนะครับ จะมาให้คำแนะนำกับ พี่น้องนะครับ ประกันชีวิตคืออะไรนะครับ ประกันชีวิตคือการที่บุคคลผู้หนึ่งเรียกว่าผู้เอาประกันภัย ได้จ่ายเงินจำนวนหนึ่งเรียกว่าเบี้ยประกันภัย ตามจำนวนที่กำหนดไว้ในสัญญากรมธรรม์นะครับ ให้กับบริษัทประกันภัย เพื่อซื้อความคุ้มครองตามที่ระบุเป็นเงื่อนไขในกรมธรรม์อาทิ ผู้เอาประกันภัยเสียชีวิตภายในเวลาที่กำหนดไว้ ในกรมธรรม์หรือมีอายุยาวจนครบกำหนดตามที่ระบุไว้ บริษัทประกันภัยจะจ่ายเงินจำนวนหนึ่งเรียกว่าจำนวนเงินเอาประกันภัย ให้แก่ผู้รับประโยชน์ หรือผู้เอาประกันภัย แล้วแต่กรณี ทั้งนี้เงื่อนไขความคุ้มครองจะมีหลายรูปแบบขึ้นอยู่กับการเลือกซื้อตามความเหมาะสมของผู้เอาประกันภัยเป็นหลักครับ ครับประโยชน์ของประกันชีวิตนะครับ 1. ช่วยสร้างหลักประกันและความมั่นคงให้แก่ผู้เอาประกัน และครอบครัว 2. ช่วยให้เกิดการออมทรัพย์อย่างมีวินัยและต่อเนื่อง 3. การประกันชีวิต เป็นการระดมเงินทุนในรูปของดอกเบี้ยประกันชีวิตครับแล้วมีพ่อแม่พี่น้องคนไหนที่จะสนใจทำประกันชีวิตกับผมไหมครับ
เฒ่าเฮ็ดโลดนะเฒ่ามันก็ดีอยู่ในประกันชีวิตนี่
โอ้ยเปลืองเงิน บ่เฮ็ดดอก
แม่นแม่บ่ต้องเฮ็ดดอก
เนาะลูก
แม่น จะสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยัง
บ่ต้องเฮ็ดดอกเฒ่า
แล้วแต่เจ้าโลด
บ่ตายดอกเฒ่านั้น
คำตอบเดิมค่ะแม่ เบิ่งปากหนูสองคนนำแม่ว่าบ่เฮ็ด
เดี๋ยวพ่อกับแม่นี่ครับบ่เห็นบอก
เฮ็ดแล้วเนาะเฒ่าเนาะเฮ็ดมันเบิดโลด
ตามใจเจ้าเฒ่า
ข้าสาวพวกผมสองคนกับขอตัวก็กลับก่อนเด้อครับเด้อ
เมื่อน้ำเด็กก็พาไปแข่ง
สวัสดีครับ
ค่ะ
ครับ
แม่มื้อแลงผู้บ่าวส่วนไปเที่ยวเขาขอไปเที่ยวกับผู้บ่าวเด้อ
แม่นแม่ของเงินจัก2-3แสนก็พอ
เอาให้แน่จะ2-3 แสน
โอ้ยมีสอง
โอ้ยซื้อขอแม่และแม่เอาขอ400,000ก็พอ
จะเอาไปเที่ยงหลายแท้
เหรียญใส่
ไปโลดกลับไวๆได้ลูก
เอา
แม่ ข่อยขอไปเฮ็ดรายงานเด้อแม่เด้อมื้อแลง
ไปกับผู้ใด
ไปเฮ็ดอยู่เฮือนหมู่แหละแม่
แม่นบ่เนาะไปเฮ็ด รายงาน
ก็แม่นแหละเนาะแม่ข่อยบ่ได้ไปเลาะดอก ไปเฮ็ดรายงาน
เบิ่งรถเบิ่งเรือเด้อลูกเด้อ
ครับ ไปเด้อจ้ะแม่
ไปโลดอย่ามาคำเด้อ
ครับ
แม่ไปแล้วนะ
สวัสดีค่ะ
ไป ไปนี่มาลูกเด้อ
ค่ะ
ฝากมาลูกเด้อ
ค่ะ
นั่งดีๆ นี่ก็ได้
โอ้ย โอ้โห
พร้อมยัง
พร้อมแล้วค่ะ เอาจีแห้งเลยเอ้ย
เออ โอ้ โอ้
ใจเย็น
เจ็บ เจ็บของหัว เจ็บบ่หลายปานใด แขนขา ลุกบ่ได้ครับ ยังปวดกระตุกเลย
อีแผน
นอน นอนพักซะ
เฮ้ย ไผมา ไปเบิ่งนำกันแม่ ข้างนอกอะ
อยู่ไส
ข้างนอก
เอา คนขายประกัน
อุ้ย แม่น ไป ไปหาเพิ่น
พอดีว่าทางโรงพยาบาลได้โทรไปแจ้งว่านายคำผานได้ประสบอุบัติเหตุรถชนกันนะคะ ก็ทางบริษัทประกันภัยของเราก็เลยนำเงินค่าประกันภัยมามอบให้ครอบครัวของนายคำผานค่ะ
คือได้สองซองจ้ะ
คือว่ามันจะเป็นสอง คุณแม่ได้ทำประกันภัยสองอย่างไว้นะครับ จะเป็นประกันชีวิตแล้วก็ประกันภัยรถครับ
พอดีเงินค่าพยาบาลลูกเฮาเลยนะเฒ่า สองซอง อีกเงินที่เหลือก็ไว้ให้ลูกเฮาซ่อมรถเนาะ
เฒ่า เฒ่า เฒ่า
ฮะ
เฮาน่าสิเฮ็ดประกันเนาะ ตอนนั้นเนาะ
ข้อยบ่จักนี่ล่ะเฒ่า ก็ลูกมันอยากซื้อเครื่องสำอางเลยบ่ได้เฮ็ดให้มัน
แม่ พ่อ หนูขอโทษ
บ่เป็นหยังดอกลูก